สวัสดีด้วยนะครับ
ใครแบบขี้ๆนะ
นะ ขี้อร่อยปะ ถามแค่นี้ขี้อร่อยไหม
อยากลองกินปะล่ะ
ไม่เคยกินว่ะ
ไปไปวางระเบิดแล้วเร็วเลย
โยโย่เขาเล่นบอลหน่อยสิเพื่อน
ได้แบบขี้ๆ
พาร์ทสอง
โอ้เอ
อ๋อ เอ้ยมีแค่ชื่อมันเลยอะ สงสารจริงเลย
มีสองคนเมื่อไหร่เราค่อยเล่นจริง
เมื่อกี้เคทูชกเขา เจอปะอ้าวมาแล้ว
มาไปทำมาไปทางเดินใหญ่
เพื่อนมาแล้วอยู่
ไปทางเดินใหญ่โดนเลย
โอเคไปอ้อมมั่งเลย
เดี๋ยวค่อยเก็บเพลงข้างหลังวะ
เก็บเก็บ อยู่ไหนมันว่า บีบีบีไปก่อน นะ อยู่ไหนวะ ติดตามหา ไป See you again
หลังหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้เห็นคนเดินผ่านไปอะ
หลังไหนวะ
It's been a long day
เอ
ไอ้เหี้ยอะไรมันวะ
without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long
Bomb has been planted.
บี
way
น่า
ได้เล่นอย่างนี้ใช่เปล่า
from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you
เต็มตัวเต้นกันได้เลย
โอ้ยโอ้ยวางบีเหรอ
again. When I see you again.
โดนเคทูกูสอยแหละ
Damn,
เย้กูเคทูนะเว้ยมาดูกูซะ
who knew? All the planes we flew, the things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
อยู่เป็นชาวล็อกดิ เฮ้ยเฮ้ย
กูกู้กู้
I know we
ชาวล็อกดีอยู่
กู้
love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last.
ไม่ต้อง กู้ บอกว่าไม่ต้อง
Had to switch up, look at things different,
กู้
Bomb defused.
see the bigger picture.
โคตรบอดอะ
เชื่อยังวะ
Those were the days, hard work forever pays.
เฮ้ย
Now I see you in a better place.
เอาจริงปะล่ะ
See you in a better place. Uh,
โอ้
เจอกัน
โยนสามดอก
โอ้ยไม่กลัวจังเลยยะ
เย็ด
ไม่กลัวจังเลยยะ
ชิบหาย
And now you gon' be with me for the
กลัวนะบอกตรง นั่นไง
หยุดเพลงแป๊บ
น้องเนยรักโลก
แป๊บหนึ่งขอจริงแป๊บ
อ้า ย
กิรติใครทำเอง
ไอ้สามดอก
มันอยู่สามแยก
เฉียด
กิรติเองดักเองดักข้างบนโอเคปะดักตรงบีอะเดี๋ยวข้าไปอ้อมเองโอเคนะ
มีใช้ปืนหายดิใช้ปืนนี้แล้วกัน
เดี๋ยวข้าอ้อม
ก็สามแยกใช่ไหมลง
ว้าย
ไอ้ดอก
ครั้งที่เราเอาจริงด้วยเหรอ
ระเบิ ด
อยากเอาจริงแล้วปะล่ะ อันนี้
โอ้กูอยากให้มึงเอาจริงตั้งนานแล้ว <laughs> หัวเราะอะไรวะ วางอยู่ใช่ไหมเจ๊
Bomb has been planted.
บอก ว้าวว้าวว้าวเออ ชิบหาย
เฮ้ยกิรติ
แล้วเยอะสามดอกไปไหนวะ
กิรติข้าคิดออกแล้ว เอ็งเฝ้าไหนข้าเฝ้าไหน
ฮะ โอเค
เอ็งเฝ้านู่น อย่าออกจากฐานจนกว่าข้าจะสั่ง มาเฝ้านี่ เร็ว จะตายเฝ้านี่ไว้ เดี๋ยวข้าเฝ้าอีกทาง เฝ้าไว้นะ ดูไว้
ไม่บอกก็เฝ้าแล้ว ปะปะปะ เปิดเพลงดิ
ทำนั่นดิ
เอ้ยเอ๊เอ๊เอ๊
มา
Headshot.
เต็มเต็ม
แต่ ปืนเลยวะ
เดี๋ยวเยอะสามดอกอะ โอ้ย เฮียยิงโดน อ่า เอิม
เอ็งจัดการตัวหนึ่งข้าจัดการสามตัวเอง
เออ
โอเคปะแยกหน้าที่เลย
อืมเออ ไอยศหนึ่งเพชรยศสามดอก ก็ต้องช่วยกันวะ อู้ย
จากการที่ขับให้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
ตามบายเลยเพื่อนสู้ๆข้าลังอ้อมหลังอยู่
อยู่อยู่สามแยก
เออถ่วงเวลากันไปเรื่อยๆ
เร็ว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 สามแยก
แห่ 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 แห่แห่
มันจะไปวางเอแล้วน่ะ
วางวางไปเลยวางวางไปเลย
เห็นศพไหม
วางดิวางดิขอฟังเสียงวางหน่อย
มาเหรอวะ อ๋อ มียิงอีกอยู่ยิงอีก ยิงยิงดิ หกอะยิง อ๋อเฮียหาย ตามเอ้ยอยู่อยู่เอไว้ ยิง อ๋อ
เป็นโค้ชกูไหมสั่งนะ
อ้าย
เอาจริงเลยเปล่าเอาจริงเลยเปล่า
โอ้
เฮ้ยเลยด้วยเฮ้ยแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนะ
ปาไปนู่นว่างเลย เขียดเขียดเขียด
สามแยกรัวเลยสองตัว
โย โย
สามแยกสองตัว
เหี้ย
เล่น
คิดว่ามึงเก่านักเหรอคิดว่ามึงเก่านักเหรอคิดว่ามึงเก่านักเหรอ
ช่วยได้ปะ
ได้
แน่ใจ
คิดว่ามึงเก่านักเหรอฮะ
เอ็งไปตรงที่ใหม่ เพราะมันรู้แล้วว่ามันจะไปที่ใหม่
เยสโอเอพูดใจ แทนที่ เค ทู
เมื่อกี้ข้าช่วยซ้ำเติมแล้วแล้วเห็นปะ
เต็มเลย
เห็นปะไอ้ที่ข้ายิงบอมเข้าไปอะติดปุ้งปุ้ง
เห็นเห็นเห็น มึงวิ่งมาทำไมวะ โอ้ยยูหายเอ้ยยูรวมกลุ่มกันไว้ นั่นไงยิงเสียงปืนแล้วเย้
มา เอายังเอายัง
มาเห็นกูตุก
เอายัง
มามามา
มาแล้ว
รอไตเต้น
มาแล้วไม่ขอขึ้นแล้ว
นี่มันเพลงซ้ำเปล่าวะ
เฮ้ยเพิ่งเปิดมา
เอ้ยมึงวิ่งมาอีกดิ ยิงมา
It's been a long day
ไม่วิ่งวะ สงสัยจะเข็ดแล้วมั้ง
without you, my friend.
อยู่ตรงนี้ดูตรงนี้
And I'll tell you all about it when I see you again.
บ้าง นั่นไงระเบิดควันใครอะ ระเบิดควันกูเองนี่หว่าหรือเปล่าวะ
Come a long way from where we began.
อื ม ดูสาม แยก
Oh, I'll tell you all about
สามแยก
มึงเก่าแล้วนะ
when I see you.
แล้วกูหลุดติดเนี่ยจะเอาไงกับกู
Damn, who knew? All the planes we flew, the things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
ยิง ทำอะไรเนี่ย อยู่ ไอโย
อะไร
I know we love to hit the road and.